นวดฝ่าเท้าสามแนว แนวนิ้วหัวแม่เท้า แนวนิ้วกลาง แนวนิ้วก้อย นวดซ้ำกลับไปกลับมา เสร็จแล้วกดงัดแนวที่สอง นวดขาท่อนล่างสามแนว แนวที่กระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย นิ้วหัวแม่มือชนนิ้วหัวแม่มือ นวดสามแนว แนวที่กระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย นวดสามแนว แนวที่กระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย ขาท่อนบนสองแนว แนวตะตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย โยกตัวไปในขณะทำการนวด โน้มตัวลงไป น้ำหนักลงไปที่นิ้วหัวแม่มือ นวดเอ็นร้อยหวาย นวดซ้ำกลับไปกลับมาพร้อมกับโยกตัวไปด้วยในขณะทำการนวด กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย ต่อไปฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า กดไล่ขึ้นไล่ลงพร้อมกับโยกตัวไปด้วยในขณะทำการนวด ต่อไปเหยียดขาหมุนปลายเท้า มือข้างซ้ายจับปลายเท้า มือข้างขวากดขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ส้นมือกดแนวขาด้านนอกท่อนบนท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ส้นมื อกดแนวขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ส้นมือกดแนวขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า ต่อไปนั่งทับส้น ปลายเท้าเหยียบปลายเท้าของผู้มารับบริการ มือข้างซ้ายจับหัวเข่ามือข้างขวาโกยขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า โกยขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่าโกยขึ้นโกยลง โกยขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่าโกยขึ้นโกยลง มัดข้าวต้มขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า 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 ต่อไปท่อนแขนเปิดประตูลม ท่อนแขนเปิดประตูลม นับ1 ถึง 20 ครั้งในใจ ท่อนแขนกลิ้งหน้าขาด้านใน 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 ผลักขาท่อนแขนกลิ้งหน้าขาด้านนอก ท่อนแขนกลิ้งหน้าขาด้านนอก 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 ประสานมือพายงัด ขาท่อนบน ประสานมือพายงัด ศอกกดงัดขาด้านนอกท่อนบน ประสานมือพายงัด ศอกกดขาด้านนอกท่อนบน ศอกกดล่องสันหน้าแข้งขาด้านนอกท่อนล่าง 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 ประสานมือพายงัดใช้ศอกกดล่องสันหน้าแข้งขาด้านนอกท่อนล่าง สาวน่องขาท่อนล่าง สาวน่องขาท่อนล่าง มือข้างหนึ่งจับปลายเท้า นิ้วหัวแม่มือข้างขวากดล่องสันหน้าแข้ง ขาข้างขวาไล่ลงอย่างเดียว นิ้วหัวแม่มือกดล่องสันหน้าแข้ ขาด้านนอก ไม่ลงอย่างเดียว คลึงหลังเท้า นวดกดคลึงหลังเท้า นวดกดคลึงหลังเท้าด้วยนิ้วเท้า จับข้อเท้าหมุนตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา กดผลัก ยกขาขึ้น ฉีกกลางฝ่าเท้าโน้มตัวไป ฉีกกลางฝ่าเท้าโน้มตัวไป กำมือหลวมๆทุบกลางฝ่าเท้า นั่งขัดสมาธิ จับ อุ้งหลังเท้า ศอกกดเนินเท้า ศอกกดเนินเท้า ศอกกดใจกลางฝ่าเท้า ศอกกดใจกลางฝ่าเท้า ศอกกิ้งส้นเท้า ศอกกิ้งส้นเท้า นิ้วหัวแม่มือ นวด สามแนวขาท่อนล่าง แนวชิดกระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย นิ้วหัวแม่มือ กดนวดสามแนว แนวชิดกระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย กดนวดสามแนว แนวชิดกระดูกสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย กดสามแนวขาท่อนบน แนวเอ็นร้อยหวาย กด แนวเอ็นร้อยหวาย กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย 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 มือข้างซ้ายจับหัวเข่ามือข้างขวาโกยขาท่อนบน โกยขาท่อนบน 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 ผลักขาด้านในท่อนบนผลักขาด้านในท่อนบนผลักขาด้านในท่อนบน นั่งคุกเข่า นิ้วหัวแม่มือชนนิ้วหัวแม่มือ กดแนวเอ็นร้อยหวาย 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 กดงัดแนวเอ็นร้อยหวาย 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 จับข้อเท้า ฝ่ามือ นวด ใต้พับ ขาด้านในท่อนบน โยกตัวไป บีบคลายปีน่องขาท่อนล่าง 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 นิ้วหัวแม่มือกดใจกลางฝ่าเท้าแนวนิ้วกลาง นิ้วหัวแม่มือ กดใจกลางฝ่าเท้านิ้วกลาง ถีบผลัก ล็อกขานะคะถีบผลักขาข้างขวา มือข้างขวาช้อนใต้หัวเข่า มือข้างซ้ายจับไปเท้าหลวมๆ ขาข้างขวาถีบผลัก 3 จังหวะ งอพับขา พับปลายเท้า มือข้างซ้ายจับหัวเข่า มือข้างขวาโกยขาท่อนบน มือข้างขวาโกยขาท่อนบน มัดข้าวต้มขาท่อนบน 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 สาวน่องขาท่อนล่าง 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 นั่งคุกเข่า ฝ่ามือ กด ขาท่อนบน ถึงขาท่อนล่าง ฝ่ามือกดขาท่อนบน ขาท่อนล่าง ผีเสื้อขาท่อนบน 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 ไขว้ขา ขาข้างขวายันหลังเท้า ขาข้างซ้ายยันไว้ที่ก้น ประสานมือกดหัวเข่า 1 2 3 ผลักไป 1 2 3 กดลง 1 2 3 ไป 1 2 3 นั่งคุกเข่า บิด 1 2 3 การบิดมือข้างหนึ่งจับไว้ที่หัวเข่า อีกมือข้างหนึ่งจับไว้ที่หัวไหล่ เสร็จเรียบร้อยงอพับขา พับขาไป ฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่าง เว้นข้อพับเข่า ฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่าง เว้นข้อพับเข่า ฝ่ามื อกดขาท่อนบนขาท่อนล่างเป็นข้อพับเข่า ฝ่ามือกดขาท่อนบนขาท่อนล่างเป็นข้อพับเข่า ท่อนแขนกลิ้งขาท่อนบน ท่อนแขนกลิ้งขาท่อนบน ท่อนแขนกลิ้งขาท่อนบนพร้อมกับโน้มตัวไป สอดนิ้วนวดใต้พับหลังกดงัดขึ้น นิ้วหัวแม่มือกดงัดใต้พับหลังแนวเอ็นร้อยหวายกดงัดขึ้น นิ้วหัวแม่มือข้างขวา นวดใต้พับหลังขาด้านใน ท่อนบนกดงัดขึ้น สาวหน้าขา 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 ประสานมือหนีบยกหน้าขา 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 นวดคลึงหัวเข่า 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 สาวน่องสลับมือ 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 ประสานมือหนีบยกน่อง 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 นิ้วหัวแม่มือกดร่องสันหน้าแข้งขาด้านนอกท่อนล่างไล่ลงอย่างเดียว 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 นิ้วหัวแม่มือกดคลึงหลังเท้านวดนิ้วเท้า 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 งอพับเข่างุ้มปลายเท้า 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 งอพับเข่าฝ่าเท้าตั้งขึ้นโน้มตัวไปข้างหน้า โน้มตัวไปข้างหน้า สอดแขนใต้ข้อพับเข่าโน้มปลายเท้า สอดแขนใต้ข้อพับเข่าโน้มปลายเท้า เข่ากดใต้พับหลั ง เข่ากดใต้พับหลัง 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 ยกขาขึ้น กดนั่งทับ นั่งทับส้นเท้า ขาข้างหนึ่งยันไว้ที่ก้น มือข้างหนึ่งจับข้อเท้า สาวหน้าขา สาวหน้าขา ด้านในด้านนอก สาวหน้าขาด้านในด้านนอก ทีบผลัก ถีบผลักงอพับเข่า ถีบ 1 2 3 4 ดึง 1 2 3 4 ดึง 1 2 3 4 ดึง งอพับเข่า นั่งทับส้นเท้า สาวน่องขาท่อนล่าง สาวน่องขาท่อนล่าง นะคะ ถีบผลัก ถีบผลักนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถีบผลัก 1 2 3 4 ดึง เสร็จแล้วงอพับขา ทับส้นเท้า สาวน่อง สาวน่อง กดร่องสันหน้าแข้งขาด้านนอกท่อนล่าง กดร่องสันหน้าแข้งขาด้านนอกท่อนล่าง กดไล่ลง กำมือหลวมทุบ ด้านนอก ลุกขึ้นนั่ง ช้อนใต้ส้น กดขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า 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 วางขา หมุนไปเท้าเข้า เก็บขาท่อนบนขาท่อนล่างเว้นข้อพับเข่า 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 นวด สองแนว แนวตะตุ่มแนวเอ็นร้อยหวาย นวดสองแนว แนวตะตุ่มแนวเอ็นร้อยหวาย กดไล่ขึ้นไล่ลง กดไล่ขึ้นไล่ลง กดงัด ขึ้น คลึงหลังเท้ารีดนิ้วเท้าคลึงหลังเท้ารีดนิ้วเท้าคลึงหลังเท้ารีดนิ้วเท้ากดนวดเท้า จับข้อเท้าหมุนตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกากดงัด ขึ้นคล่องหนีบหัวเข่าโกยขาท่อนบน ผีเสื้อขาท่อนบน ผีเสื้อขาท่อนบน พนมมือหัวสับ